ไปหันบอกเสียมันเห็นอะไรมันอยากมาเห็นมันอยาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักแล้วก็ FC ที่คิดถึงทุกท่านครับพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสได้มา เปิด YouTube ช่อง หมอลำเทิ่งครับพี่น้อง วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันครับพี่น้องเพื่อนสี ไหว้เจ้าเอาเชิญตามสบายตามสบายบัดนี้ ตอนนี้ทั้งครอบครัว มหาวุฒิพงษ์เพิ่น ที่ไหว้เจ้า เพราะว่าเพิ่น ว่าเพิ่นถือเลขดูว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็เลยว่าโอ้ถือโอกาสเลี้ยงเจ้าที่นำกันนะว่าซั่น อันนี้ป้ายบ้านเพิ่นบ่ทันได้เอาขึ้นแลคักแท้ครับ พี่น้องเคยเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์นะครับนี่แหละ แหลกแท้บ้านเลขที่51เอ้ย531อันนี้ เป็นแขก ที่เพิ่นมาร่วมงานนะครับ แขกผู้มาร่วมงานครับท่านผู้ชม ดูกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับพี่น้องเพื่อ มันจะได้แจ้งเตือน พี่น้องก็จะได้
สิชุมนุมเทวดาให้แล้วก็พากันมาเว้ากัน
เอาลุกมา เขาไปนั่งเขาไปนั่งเดี๋ยวให้เพิ่นพาเฮ็ด
ไอ้ข้าเคยกะทิแต่ข้าเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเลย
บ่เคยก็สิเคยบัดนี้ล่ะ เพิ่น เชิญผู้เฒ่าผู้แก่ เอาคนละ16ดอกทุกคน อันนับให้เพิ่น เพราะว่า ผู้บางคนเพิ่นก็บ่เคยเข้าพิธีลักษณะนี้นะครับ อันนี้เพิ่นสิมีหัวหมู มีหัวหมูมีไก่มีผลไม้ มีน้ำแดงน้ำดื่มแล้วก็มี เฮ็ดเป็นขันหานำ ทำเป็นขันห้าด้วย เพื่อจะเชิญผู้เฒ่าผู้แก่มานะครับเป็นสักขีพยาน อีก เป็น ตัวนี้เป็น อีกผ้าหนึ่งคือ ตัวนี้เอิ้นว่า คล้ายๆกับเป็นผ้าเวียน เป็นประเพณีพื้นบ้านอีสานนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันท่านผู้ชมเบิ่ง แล้วอย่าฝ่างงนะครับ แต่ละหมู่บ้านแต่ละครอบครัว แต่ละที่แต่ละถิ่นมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ละที่มันก็อาจจะเหมือนกันนะครับ อันนี้บ่แม่นว่า เฮาเฮ็ดขึ้นมา ได้ร้อยเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็น ผู้เพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นก็เป็นมหา วุฒิพงษ์โจรสา บ่เป็นหยังนะครับเฮาก็เบิ่งไป ดู พร้อมกันดูพร้อมกันชมพี่น้องเบิ่งเป็นน้ำครับพี่น้องเบิ่งเป็นน้ำขันสมมติว่า พี่น้องเบิ่งไปแล้วถืออกถือใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้นะครับ โอ้ยตอนนี้ฝนตกเลยพี่น้อง ฝนลิ้นแย่ๆนะเดี๋ยว ผมยับเข้ามาทางในห่มนี่กันฝนมันถึงหน้ากล้อง ช่องหมอลำเทิงครับพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เบิ่งแต่ละขั้นตอน เพิ่นเชิญผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่พี่น้องนะครับ หลายคนอันนี้บ่เป็นการชุมนุมเด้พี่น้อง อยู่ในยุคโควิดนี่บ่เป็นการชุมนุมแต่ว่าเฮาเฮ็ดเฉพาะ ครอบครัวนะครับเฮ็ดเฉพาะครอบครัวเฮา เฉพาะครอบครัว บ่หลายเกินไปคนนะครับมีเฮือนพี่น้องอยู่ 2-3 เฮือน ที่มาร่วมพิธีนำกัน
ใส่จังไดอยู่น่ะ น้าน้อยกูได้มาแล้วถูก เอาน้ำพ่อใหญ่ เอาน้ำพ่อใหญ่แดง
ผู้ลางคนยังนับบ่ทันถึง5ถึง10เลยพี่น้อง
บ่ใส่บ่ได้จะพยายามดีมันยังใส่ แม่กูนั่งยังย่อบ่ได้เฮ็ดท่าใดบ่ นั่งโต๊ะยืนได้อยู่ดอกมายืนข้างหลังนี่ว่างนี่ก็ได้ดอก
นั่งบ่ได้ก็มายืนเฮียงผู้เฒ่าคนที่
นี่นะนี่อยู่ซ้ำนี่เจ้านั่งโลดเจ้านั่งเนี่ย
เอื่อยมันไปนี่
เออเอาไปใกล้
ลงมาเสียนั่นนะ
เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังรออยู่
เดี๋ยวก่อนมันโคก
เทวดาให้แล้วครับ เนื้อป่าผ้าเบาเด้อแบบเด้อให้อยู่เย็นเป็นสุขให้นี่ละเจ้าที่เจ้าทางนี่ละ พยาดา เดี๋ยว
บ่ทันได้แล้ว
ผู้เฒ่าผ้าเบาเอาเขามานั่งเขามานั่งแล้วมานั่งมานั่ง ไปข้างนี้นะ
บ่ได้เลยจังได๋ จังสีแล้วกูนั่งย่อๆบ่ได้ เดี๋ยววันนี้ใส่ถูก
มาเว้าช่วยกันได้เสียงบ่จักสิเว้าได้
เบาโลดบ่จะได้กระยา
โอ้ยมันให้แค่3ตัวมันให้น่ะ มันก็ให้อยู่ผู้ขาวบ่เป็น
เอาจังไหนก็ได้ดอกจังอีก
5 บาท
หูจะหัวกู
ตอนนี้เพิ่นกำลังเข้าสู่พิธีนะครับ
นะมะตา อิโมกาสังคยามิวรัตนังพุทโธนังสุนันตุ ธัมมสวนกาโลยังปทันตาธัมมสวนกาโลยังปทันตาธัมมสวนกาโลยังปทันตา เอาให้ป่าป้าเบาบาน
เออพอดี เจ้าที่เจ้าทางก็ได้เจ้าที่เจ้าทาน ลูกหลาน เอาอันหัวหมูหัวหยังมาเส้นไหว้แล้วลูกหลานอยู่ดีมีแห้ง อายุมั่นขวัญยืน คือข้าอันใดก็ให้เงินคำอันใดก็ให้หลั่งมาเทมาเด้อ ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพ่อของแม่ของลูกของเต้าหั่นล่ะ สาธุเว้าต่อไป แต่ตัวเนาะ
อธิษฐานไปอธิษฐานมันก็ได้ไป
อธิษฐานเอา ลำด้วยห้างนี่ดีเลย อธิษฐาน
อธิษฐานก็ขอสามตัวเดี๋ยวแล้ว
เออขอสามตัว
สามตัวเพิ่นก็ให้คือให้แท้ ถามทำไม
ปักปักปัก
เสียบ
ปักก่อน
นั่งยองๆนี่มั่วเลยโจ๊กเอาไปเลย
แล้วคนก็ยังไม่ได้15บ่ว่าคือ16คือเฮียลงของเดียว โอ้ยอยากไปได้15เด้อ 16 16คนบอกไปตั้ง
ถือบ่ดีบ่
บ่ แต่ผมก็ยังเฮียอยู่ ก็จะไปเสียบยังไงอยู่
ตอนนี้เป็น
นี่ได้เด้อบัดนี้ มาเรียนนี่แหละเรียนได้ก็ได้
ห่วยบ่เลย
โอ้ย
ไปเจ้าหน้าเจ้าหยังนะครับนั่นน่ะผ้าคุณเด้อจุดธูปดอกนึงตัวนั้น
มีถูนี่
ก็อีเลียนน่ะร้านเคยเว้า เพิ่นมากินมาอยากนำกันนี่ล่ะ
นี่นะ
เพิ่นก็มามวนมาแห้ง
เขียนบาน
ก็ไปนำเพิ่น เออ
มือกันไป
กินได้อยากก็กิน
ลูกหลานอยู่ดีแห้งแล้วบาด
มาพี่อันนี้อันนั้น อย่าไปกินตัวนั้น
หลังลูกข้างหลัง ตามข้างหลังเลย
ฟังอย่างเงี้ย
มันสั่นสิได้
ฟังได้
บ่จุดก็ได้เนาะเพีย
ขั้นตอนต่อไปก็คือ ตอนนี้เรื่องเจ้าไร่เจ้านาเพิ่น
ที่จะท่านเพิ่นนะ
อันนี้เป็นเจ้าของที่ ข้างหน้า
โอ้ยอันนี้ เปิดเพิ่นแน่ แล้วกูไขบ่ได้เลย
มือเพิ่นบ่แข็ง
เรียนมาหลุดไม่บ่จัก
เอาเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าไร่เจ้านารักษารักษาลูกหลานให้เบิ่งให้แยง ลูกหลาน หลานขอโอ้ยเจ็บบ่หลาย เสียบใส่แล้วว่ะ เสียบบักไม้
เดี๋ยวขาจะแข็งไอ้ย่างได้ไปย่างแข็งแข็งแรงเลือกเกี่ยวหญ้าพอถึงหัว
แล่นก็หันบ่
แล่นหัน
กันย่านมาบ่แล่นหันอยู่
มันบ่มีมาบ่ดอกถ้าอยู่ผมรักษาลูกหลาน มาให้มาหน้าก็เรียกคุณห่วง ลูกหลานเลี้ยงข้างบ้าน
เอาใช้เวลา โดนเติบครับพี่น้องต่อไปนะครับบัดนี้ก็สิถึงเวลา ล่าของเพิ่นแล้วบัดนี้
ตี
กูมันตายได้กูก็บ่ลงให้ไผเบิ่งดอกกูเฮ็ดบ่เป็น กูหาเบิ่งหมู่ส่งมา
อันนี้เป็นเสร็จพิธีของเพิ่นนะครับเสร็จพิธีแล้วเอามายกเข้าไปบาดนี่มา
แม่พวกขา
มาพวกที่มีกำลังเนี่ยเอาหนุ่มๆสาวๆมายกนี่หน่อยเร็วเร็ว เร็วๆมายกนี่หน่อย ตอนนี้ เพิ่นก็สิยกไป ส่วนเหลือของเพิ่นนะครับส่วนเหลือของ เจ้าเพิ่นก็สิ
เขาย่อ
ยก
เขาย่อข่วยหรือเว้ย
เพิ่นก็สิยกให้ เพิ่นก็สิยกเข้าไปทางในบ้านนะครับยกเข้าไปทางในบ้าน เพื่อให้ แขกที่เพิ่นมานะครับได้รับประทานต่อหลังจากเจ้าเพิ่นฉันเพิ่นกินไปแล้วเนาะเพิ่นว่ากินหรือว่าหยังผมก็บ่ค่อยเข้าใจภาษา เว้าแนวนี้คือกันนะครับ
เพิ่นยำไปแล้ว
กินเลยละ ภาษาปลาเขาว่า
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ มานั่ง
<laughs>
เดี๋ยวผมก็สินำ ผมก็สิตามเขาไปเบิ่งว่าวิธีเพิ่นชำแหละเพิ่นสะเพิ่นผ่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด นะครับ ไปเบิ่งตอนเพิ่นสิชำแหละนะครับเข้าไปในบ้านเพิ่นครับพี่น้องตอนนี้ เข้าในบ้าน เงียบๆหน่อย
เนี่ยเด้อกินก่อนนะเด้อ
เงียบๆหน่อย
ช่วยก่อนเด้อ
อันนี้ตอนนี้สิมาเบิ่งตอนเพิ่นชำแหละนี่นะครับ ผู้แม่ครัวเพิ่นก็บ่ได้ออกไปเลยแม่ครัวก็อยู่นี่
นี่ อยากกินแต่ไม่ทำงาน
โอ้พี่น้องอาจสิได้ยินเสียงดังตึงๆติ่งๆแน่เด้อเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงมา ผมย้านมันติดลิขสิทธิ์เขาเจ้าผมก็พยายามลบๆเข้ามาทาง ลี้ทางใน ตอนนี้เพิ่นมาชำแหละนะครับ นี่หัวหมู หัวหมูหัวใหญ่เลยพี่น้องกินประมาณจัก20คนยังมันเบิด หัวใหญ่มาก
ไอ้พ่อมันเคยขายหมูแล้วซ้ำแหละ
บัดนี้
ในไทย
อีกผู้หนึงก็ตำพริกเอิ้นว่าเฮ็ดทำน้ำพริก ตำหมากพริก อีกผู้หนึงก็สิชำแหละไก่เลยบัดเอา ยังนั่งบ่ทันได้ยังลุกไปลุกมาอยู่ อันนี้ต้มน้ำไว้ ต้มน้ำไว้ทา ชำแหละเสร็จ มื้อวานนี่ไปซื้อนะครับมื้อวานไปซื้อหัวหมู เจ้าของหม่องเพิ่นซื้อเพิ่นขายน่ะเพิ่นว่า บ่ต้องไปต้มอีกเด้อหนูต้มสุกสุกเพิ่นว่า พี่น้องเบิ่งเพิ่นต้มสุกๆเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งทางนี้เพิ่นว่าเพิ่นต้มสุกสุกเพิ่นว่า บัดเดี๋ยวตอนเฮาพาออกพี่น้องไปเลย สุกเพิ่นเด้นี่ แดงจึงครึ่งมันจะต้องเอามาต้มอีกคือเก่านะ นี่ล่ะลางเทื่อก็ได้แต่ว่าก็ เฮาก็มาต้มอีกคือเก่าน่ะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าต้มซื่อๆมันบ่มีน้ำนัวอีหยัง ตอนนี้ก็ ชำแหละไก่นำ ชำแหละไก่ด้วยแต่ว่าตัวมันง่ายผมคิดว่าไก่นี่แหละมันสิได้กินก่อนเพราะว่าหมูมัน <laughs> เบิ่งหมูแล้วพี่น้องเบิ่งหมูแล้วแดงจึงครึ่ง ผมว่ามันสิบ่ได้กินง่ายดอกนะครับตัวนั้นแต่ว่าตัวนี้นั่น สุกแล้วล่ะ นะครับ เพราะว่าไก่นี่มันสุกแล้ว เอาแม่ใหญ่ก็อยากมาเบิ่งคือกันเอาเข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่ง
เห็นหมู
มาเบิ่งบ่เคยเห็นหัวหมูเลย
อันนี้คือสุกอยู่
ยังไม่สุกเลยยังเป็นสีแดงยังเป็นสีแดงอยู่เลย แต่ไก่กินได้แล้วไก่ไม่มีปัญหาไก่กินได้
กินได้นี่ล่ะกินไก่
จอข้างในเบิ่งอ่ะนะ
นี่เด็กจอบ่มีหยัง
ไก่กินได้
บ่มีเครื่องในแล้วก็
อันเครื่องในนี่เขาบ่ให้เลยเครื่องในนี่เขาสิให้เอารถตลาดเอาไปขายม่วนนี่เขาก็จะเอามาขายเป็นโตเนี่ยเลย เพราะว่าไก่นี่ได้มาบ่ครบจังว่ามันตายเครื่องในบ่มีตับไตไส้พุงบ่มีหายหมดเลยนะครับ ครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพี่น้องตอนกินบ่ให้พี่น้องเบิ่งดอกย่านพี่น้องอยากนำนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งพอหอมปากหอมคอความเจ็บจะได้ความไข้จะมีครับพี่น้องให้นอนหลับไก่พี่น้องได้เงินหมื่นเด้อนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วคาล้านพี่น้องออกจากบ้านให้มีผู้เบิ่งผู้แย่งให้มีเงินไหลกองให้มีทองไหลเข้า สู้พี่น้องตลอดไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ